เออ โอ้ย โอ้ยผมว่ามันไม่ใช่แล้ว ผมว่าผมต้องช่วยแล้วว่ะ เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็กลับกันมาในเกม Ark Survival DLC Ragnarok Part ที่ 9 กันแล้วนะครับผม ว้าว วันนี้นะฮะเราจะมาจับไดโนเสาร์ตัวใหม่เลยที่เพิ่งอัปเดตกันมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Carcharodontosaurus นะครับ อ๋อ ชื่ออ่านยากพอสมควรเลย <laughs> เขาว่ากันว่ามันจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่จะมาท้าทายบัลลังก์ของกิก้าเลยนะครับ คือจะขึ้นมาเป็นไดโนเสาร์ราชาตัวใหม่ของเกม Ark เลยนะ ก็น่าจะยากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งวิธีการจับเนี่ยเราก็จะต้องล่อให้เข้ามาติดอยู่ในกรงนะครับ คือเราต้องล้อมน้องให้อยู่เฉยๆเนาะ แล้วเราก็จะต้อง ไปฆ่าไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาให้น้องกินนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเกจขึ้นใช่ไหมบนหัวเนี่ย แล้วก็ถ้าเกจเต็มเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถขึ้นไปขี่น้องได้เลยนะครับ แต่ว่าน้องจะยังไม่ใช่ของเราเลยนะ เราจะต้องพาน้องไปล่าไดโนเสาร์ตัวอื่นอีกนะครับ เพื่อให้หลอด taming เต็มเนาะ โอเค ทีนี้อุปกรณ์เรามีรั้วเหล็กนะครับ ที่เป็นประตูเหล็กของไดโนเสาร์เนี่ย10 อันนะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว large bear trap ด้วย แต่ว่ามันไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนี้หรอกครับ อันนี้ก็คือเอามาเผื่อไว้ เหลือดีกว่าขาดเสมอ <laughs> แล้วก็จุดเกิดในแมพ Ragnarok นะ มันก็จะมีตรงบ้านเราเลย อันนี้คือโชคดีมากเลยนะครับ ที่ว่ามันมาเกิดตรงบ้านเราเลย เราจะลองไปหาก่อนเลยนะครับว่าน้องจะอยู่ตรงไหนได้บ้างเนาะ คือจุดสังเกตของจุดเกิดง่ายๆเลยเนี่ย คือน้องจะเกิด แถวๆที่มี พวก กิก้านะครับเนี่ยก็แถวๆละแวกนี้นะครับ น้องนี่จะทำ damage สูงมากเลยนะ คือยืนวัด 1-1 กับกิก้าไว้150ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับ ตอนที่เรากำลังจับเจ้าน้องเนี่ย คือมันก็จริงที่เราจะต้องเอาน้องไปไล่ตีกับตัวอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าน้องโดนตีสวนกลับมาด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ Taming Effect ที่ซึ่งจะเป็นโบนัสเลือดโบนัส stat อะไรพวกนี้นะครับ หลังจับเสร็จเนี่ยลดลงด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราสามารถขึ้นไปขี่น้องได้แล้วเนี่ย เราจะมีเวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้หลอด taming เต็มเนาะ ซึ่งถ้าเราทำไม่ได้เนี่ย ก็จะต้องโดนน้องดีดลงมาแล้วก็จับใหม่นะครับ เฮ้ย นี่ป่ะ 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 เอ้ย ใช่เลย ตัวนี้แหละ โอเค เราจะทำยังไงไม่ให้น้องเห็นดีวะ <laughs> มันอันตรายเหลือเกินอ่ะ โอเคครับ คิดว่าเท่านี้น่าจะได้เนาะ แล้วก็เอากับดักมาไว้ ตรงนี้ ทีนี้เราจะต้องเข้าไปรอน้องมาก่อนนะครับ ว่าแต่ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ ยืนโอเค ยืนโผล่หน้ามาอยู่ตรงนู้น กับดักเราเสร็จยัง กับดักตั้งเร็ว เร็ว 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 จะได้ไปจับน้อง โอเค โอเคครับ ทีนี้เราก็ไปล่อมาก่อนเลย คือเราใช้ธนูนี้ยิงได้เลยนะ เพราะว่าเลือดน้องเยอะมากเลยนะครับ น่าจะ 70,000 บวกๆเลยนะ จะมาไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย น่ากลัวเว้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ยแรงเกินแรงเกินแรงเกินไปแล้วนะโอ้ยน้องเล่นแรงมากโอ้ทีเดียวจุกเลยเมื่อกี้ <laughs> โดนทีเดียวเกาะแตกเลยกูเราวิ่งไม่ทันว่ะเราต้องแบบเราต้องใช้นกล่อแทนนะครับเราวิ่งไม่ทันอ่ะถ้าลงปุ๊บนี่น่าจะตายนะ อ๋อแล้วก็เจ้า skill พิเศษอย่างหนึ่งของน้องเนี่ยนะครับก็คือเวลาน้องกัดตัวไหนเนี่ยคนที่โดนกัดนะหรือตัวที่โดนกัดเนี่ยจะสถานะ regen หายไปเลยนะครับคือจะโดนลดสถานะ regen เนาะโอเคติดยังโอเครีบรีบไปเอาก่อนรีบไปเอาก่อนเนี่ย สถานะสีฟ้าที่เราขึ้นอยู่นะครับ คือจะโดนลด regen เนาะ มันจะทำให้แบบว่าเล่นยากมาก เร็ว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 ติดโอเคโอเคครับตอนนี้น้องอยู่ในหล่มเราแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปล่ามาหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะเอามาให้เป็นอาหารน้องเนาะมันต้องเป็นตัวที่เราฆ่าเองเท่านั้นนะครับที่จะเอามาให้น้องอ่ะเพื่อที่เราจะได้มีหลอดในการจับเนาะ โอเค ลากมาก่อนเลยน้องอยู่ตรงไหนแล้ววะเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกเราหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วเป็น passive ด้วยโอเคมันจะต้องอยู่ตรงไหนวะ เอาได้ไหมได้ไหม นี่ไงนี่ไงน้องดมแล้วเห็นไหม ไว้ทุกคน กินไหมกินไหม กินหรือยังอ่ะน้องกินหรือยัง อ้าวยังไม่กินเหรอ เอาใกล้กว่านี้ได้ไหมโอเคโหกลัวมากเลยเนี่ย <laughs> อ้าวทำไมน้องไม่กินอ่ะ โอ้ยโอ้โหโอ้เจ็บเจ็บมาก <laughs> ผมว่าไอ้ที่เราวางมันก็ไม่ได้แค่ไปนะเนี่ย เอาไป เอาไปเอาไปไอ้เราออกไม่ได้ โอ้ย เอาแล้วทำไม เอออ้าว What เอายังโอเคนี่ไงเห็นไหมมีหลอดขึ้นแล้วครับ เราต้องหามาเพิ่มก่อนอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวหามาให้อีก เฮ้ยได้แล้วนี่ไงสีเขียวแล้วโอเค โอเคครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องเอาตัวนี้ไปนะเนี่ยมันจะมีสถานะบอกข้างบนเห็นไหม600กว่าวิอ่ะ ต้องไปไล่จบพวกนี้ ให้หลอดเต็ม โอเค คือจริงๆแล้วถ้ามันเป็นเซิร์ฟปกติครับมันจะยากกว่านี้นะอันนี้เห็นไหมผมได้ 12% เลยนะตัวเดียวเองคืออันนี้มันปรับ taming มานะครับก็เลยจะดูเร็วเนาะถ้าปกติเนี่ยมันจะค่อนข้างยากเลยนะกับการทำให้หลอด taming เต็มในภายในแบบแค่การกระโดดขึ้นหลังมันครั้งเดียวครับถ้าเป็นปกติเนี่ยอาจจะต้องโดดขึ้นหลังมันประมาณต้องให้ได้สัก 2-3 รอบนะถึงจะจับติดนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายากมากๆแล้ว นี่ไงมันเห็นไหมมันจะมีสถานะบอกหมดเลยนะครับเห็นไหมอันเนี้ยเพิ่ม speed แล้วก็ป้องกัน stun นะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่ม HP Regen นะคืออัตราการฟื้นฟูของเลือดเนาะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับก็คือ Blood Rage นะซึ่ง buff นี้นี่แหละที่เราจะสามารถเก็บเป็น stack นะครับแล้วไว้ตะโกนเอาไว้คำรามให้แบบไดโนเสาร์ที่เราจับอ่ะมันติดสถานะได้นะครับซึ่ง buff ที่ได้เพิ่มมาจะเป็น buff speed เนาะจะไม่ได้ buff damage นะครับเออจับได้แล้วโอเค โอ้ยกูจะตาย <laughs> อย่าโยนกูลงจากหลังบ่อยได้ไหมเนี่ย เจ็บ โอเคเลือดก็อยู่ประมาณ10,000 damage โอ้ damage ก็ขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็น่าจะได้อยู่นะทีนี้เราจะต้องให้มันตามเรากลับไปก่อนนะครับโอเคไปล่ากันจนดึกอีกแล้ว <laughs> โอเคเช้าแล้วแล้วเราก็ได้อ่านมาแล้วด้วยโอ้เวลเอาต้อง up อีกแล้วอ่ะจริงๆเราไม่ต้อง up ค่าอื่นก็ได้เนี่ยเพราะค่าอื่นดูเหมือนว่าจะขึ้นน้อยมากเลยครับเนี่ยดูดิทั้ง stamina แล้วก็เลือดเรา up แต่ damage ดีกว่าทั้งนั้นอ่ะโอ้ตัวอย่างใหญ่ อ๋อ อันนี้มันใช่ตัวที่แบบปูทางไป ARK 2หรือเปล่าเนี่ย ในเขาเรียกอะไรนะใน trailer ไป ARK 2ครับไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะโอเคทีนี้ลอง damage ก่อนสิ เอ้ยมีฟาดหางด้วยว่ะ โอเคท่านี้คือท่าที่ทำให้ buff เพื่อนได้ buff ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยการเก็บ stack สถานะ Blood Rage นะครับเราจะต้องไล่ฆ่าไปเรื่อยๆเลย นี่แหละจะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมมันถึงเอาไปสู้กิก้าได้นะ ไม่กัดทีเดียวตายเลยเหรอ ตอนที่เรากัด dummy เมื่อกี้มันไม่ได้แรงขนาดนี้นี่หว่า <laughs> โอ้แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยดูดิแต่ว่า buff วิ่งเร็วเนี่ย buff วิ่งเร็วกับ buff กัน stun นะครับที่เป็นสถานะเนี่ยเดี๋ยวนะผมปิดตัวสถานะให้ก่อนโอเคน่าเห็นไหม ที่มีสถานะนั่นขึ้นอยู่อะเพิ่มความเร็วแล้วก็ต้านทาน stun นะครับหรือว่ามันกัดไดโนเสาร์ธรรมดาแรงกว่าปกติวะ อาจจะเป็นไปได้ปะเพราะว่ามันกัดทีเดียวแทบจะตายหมดเลยเนี่ย มาดิอลิเก่าเรามาดิ มาดิ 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 มาดิมาดิ เฮ้ยมันโหดอยู่นะแล้วตอนติด buff speed นี่คือวิ่งโคตรเร็วอ่ะ ดูดิ ทีเดียวนี่คือกระเด้งกับพื้นหมดเลยนะ เราไปลองหวดกิก้าดีกว่าวะแบบนี้ ขอ stack เพิ่มหน่อยขอ stack เพิ่มหน่อย โอ้โหแม่ง ดุดันมาก <laughs> โคตรชอบบอกตรงว่าถูกใจจัดเลยครับ วิ่งเร็วกว่ากิก้าความเร็วในการหมุนตัวก็เยอะกว่ากิก้านะครับบังคับง่ายกว่ามากแถมตัวใหญ่พอๆกันแต่ว่าแบบพิ้วได้ขนาดนี้นี่คือสุดยอดมากเลยนะ โอเคเจอกิก้าแล้ว อ่ะหวดเลยแล้วกัน เรามีอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย23 stack ใช่ไหมอุ๊ยไม่ได้นี่หว่าผม stamina จะหมดว่ะตัวนี้ชาร์จ stamina แป๊บมาเลยไหมลองหวดเลยไหม เวลอะไรก็ไม่รู้นะครับกิก้าตัวนี้ เวล55เหรอได้ดิมา มาดิ มาดิมาดิ คนหนึ่งทำให้เลือดลดต่อเนื่องอีกคนหนึ่งต้านสถานะ regen นะฮะ มา ดูว่าใครจะชนะมาดิ มาดิศึกชิงความเป็นเจ้านะครับ ศึกชิงความเป็นที่หนึ่งของห่วงโซ่อาหาร มา มาดิ มาดิ เดี๋ยวขอซูมออกก่อนให้มันเห็นแบบนี้ โอเคมาศึกชิงความเป็นที่หนึ่งนะ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิจระเข้ฟาดหางไอ้แน่จระเข้ฟาดหางมาดิมาดิ มาดิโหกิก้าเรา กิก้าเขาเลือดไม่ขึ้นเลยว่ะแต่ตัวเรานี่เลือดเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะเฮ้ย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 ผมว่าไม่ใช่แล้วอ่ะแบบเนี้ย เฮ้ย ไอ้กิก้าเขาเลือดไม่ขึ้นเลยเฮ้ย แต่ตัวผมจะตายเฮ้ย เฮ้ย สู้มันสู้มัน ผมว่าแตกกว่าแบบนี้ <laughs> ชิบหายแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ยผมว่ามันไม่ใช่แล้ว ผมว่าผมต้องช่วยแล้วอ่ะ อ้าวเฮ้ย
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
นี่แหละจะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมมันถึงเอาไปสู้กิก้าได้นะ
เฮ้ยไดโนเสาร์เราบินไปแล้วทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย โอ้เชิดโอเคทุกคนคือเมื่อกี้มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนิดหน่อยนะเพราะว่า <laughs> คือไดโนเสาร์เราแบบยังเวลไม่เต็มที่เลยนะฮะคือนั่นแหละเรารีบเกินไปหน่อยนะเราแบบเราซ่าเกินไปนะเมื่อกี้นี้มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนั้นนะไดโนเสาร์เราไปนอนแอ้งแม้งอยู่นู่นแล้วตอนนี้ โอเคตายสักทีหนึ่ง โหดจังวะเวล55เองนะเนี่ย <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับเอาจริงๆแล้วล่ะเหตุผลที่ผมสู้กิก้าที่เป็นกิก้าป่าไม่ได้นะครับก็เพราะว่ากิก้าป่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะจริงๆเจ้าคาคาโลของเราก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นแบบตัวป่าเนี่ยแบบว่าที่เราไม่ได้จับมานะมันจะค่อนข้างโหดมากเลยนะครับโหดแบบโหดแบบโหดจริงๆอ่ะ แต่ที่มันสู้ไม่ได้เนี่ยเพราะมันเป็นตัวที่เราจับมาเนาะ stat มันก็จะถูกลดทอนไปเยอะมากๆเลยนะครับก็ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยถ้านับว่าเอาเฉพาะที่มันเป็นไดโนเสาร์ของเราอะเนาะมันผมยังไงผมก็ให้ว่าตัวคาคาโลที่เป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่เนี่ยครับเป็นตัวที่ดีกว่าเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะมันคล่องแคล่วว่องไวนะครับหมุนตัวเร็วมี stack damage ด้วยก็คือยิ่งฆ่าเยอะก็จะยิ่งมี damage ที่เยอะขึ้น เลือด regen ก็เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ามานับเรื่องของการ breeding หรือการเพาะพันธุ์ต่อเนี่ย ผมคิดว่ายังไงเจ้าคาคาโลก็กินขาดนะ ก็ยังวัดกันอยู่แล้วกันเนาะ ผมยังไม่ confirm เนาะว่าตัวไหนเป็นเจ้าป่าที่แท้จริงนะครับ แต่ว่าจากใจผมนะ ถ้าความชอบนะ ความชอบผมให้คาคาโลมากกว่านะครับ ถ้าให้เลือก stat ที่เท่ากันทุกอย่างที่เท่ากันเนี่ย ผมขี่คาคาโลผจญภัยดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปจับใหม่อีกตัวแป๊บหนึ่ง <laughs> นอแบบนี้ก็แจ่มเลย <laughs> โอเค ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็เป็นการไปไล่จับไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยในเกม Ark Survivor ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะมีทุก map เลยนะ คือมันก็จะเกิดที่ใกล้เคียงกับที่กิก้าเกิดจากที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ ส่วนวิธีการจับก็เห็นกันไปแล้วเนาะ ตัวนี้นี่ผมว่าอนาคตนี่ถ้าเราจับมาเยอะๆหรือว่าแบบเราเล่นกันหลายคนแล้วทุกคนขี่เจ้าตัวนี้ไปนะผมว่าค่อนข้างที่จะไร้เทียมทานเลยแหละยิ่งกว่ากิก้าอีกนะ เพราะอย่างที่บอกว่าแพ้กิก้าเรื่องเดียวคือเรื่อง damage นะครับ โอเค ถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปสนุกๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ ไว้กลับมาผจญภัยกันใหม่กับผมมิสเตอร์ซิกซิกมีทีเฮดด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย